การเตรียมแปลงที่ดีนะครับ จะทำให้ทุเรียนเราสวยในหน้าฝนนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง โดยละเอียดนะครับ ส่วนการ ไม่ได้เตรียมแปลงที่ดีนะครับ ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมแปลงที่ดี หน้าฝนเนี่ยแทนที่ทุเรียนเราจะสวยโตมากๆนะครับ กลับเป็นหน้าที่เลวร้ายสำหรับ สวนที่ไม่ได้เตรียมแปลงที่ดีนะครับ ทำไมยังไงผมจะเล่าให้ฟัง วันนี้หลายเรื่องหน่อยนะปนๆกันอย่างที่ผม เล่าให้ฟัง ว่าการทำสวนทุเรียนนะมันไม่ใช่ว่าทำอะไรแล้วทุเรียนจะสวยใส่อะไรแล้วทุเรียนจะสวยนะครับ อันนี้พูดถึงการทำเป็นสวนนะครับเชิงอุตสาหกรรมนะครับเชิงอุตสาหกรรมเชิง คือทำเป็นสวนขนาดใหญ่นะ คือ การที่จะทำให้มันเป็นสวนมันออกมาได้ดีนะครับมันกลายเป็นว่า เราทำอะไรพลาด ไปบ้างทำสิ่งที่ไม่ควรทำน้อยที่สุดนะครับ หมายความว่าเราต้องทำอยู่ตลอดนะครับเราต้องอยู่กับสวนเราตลอดเราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับสวนเราตลอดนะครับ โดยให้มีความผิดพลาดน้อยที่สุดเนาะเอาไปเรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องแรกของเราเลยก็คือต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียน ต้นนี้เพิ่งปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปใกล้ๆชัดๆเนาะ รูปต้นที่ผมเอามาทำคลิป ตอนที่บอกว่าปลูกตอนเล็ก แล้วไม่ให้รากเขากระทบกระเทือนนะครับ ไม่ให้ระบบรากไม่ใส่ปุ๋ยไปเยอะจนรากไหม้นะครับผมขออธิบายนิดนึงนะเพราะว่ามีเอาคลิปผมเอารูปผมไปล้อเยอะมากแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของเขาเราก็อยู่ในเรื่องส่วนของเรานะครับ ว่าทำไมมันจะใส่ไม่ได้เราก็ใส่มาตลอดใส่ทั้งรองก้นหลุมใส่ทั้งอะไรต่างๆนานาผมแล้วยังมาล้อผมว่า ขอให้ไม่มีคนทำตามไม่มีคนฟังนะครับเพราะว่ามันจะเป็นผลเสียเอาผมจะเล่าให้ฟังนะว่า มันเป็นยังไงแม้ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับมันจะติดช้ามากนะครับ ตัวเขาเองจะเดินช้ามากยอดเดินจริงๆนี่ช้ามากอยู่ที่ประมาณ4 เดือนเลยกว่าจะเดินจริงๆแต่ว่าใบเขียวเขายังทุกใบยังอยู่หมดเลยนะครับ ใบยังอยู่หมดอยู่ครบหมดเลยใบเก่าใบเข่าใบตั้งแต่อยู่ในถุงก็ยังอยู่นะครับ พอเขาตั้งหลักได้นะครับแบบนี้นะครับ ดูยอดนะครับดูยอดดูข้อยอดนะครับ ดูทุเรียนขึ้นยอดนะครับ มันขึ้นทางยอดเวลาทุเรียนขึ้นทางยอดมันบ่งบอกอะไรได้นะครับอันนี้ไม่ใช่ในหนังสือนะเป็น เรื่องที่ผมสังเกตในสวนผมนะ ถ้ากิ่งกลางขึ้นดีๆนะครับขึ้นยอดดีๆนะครับ ระบบรากแก้ว แข็งแรงครับ ระบบรากแก้วมันแข็งแรง มีรูปทุเรียนจากกลุ่มในกลุ่มของเพื่อนเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าควรจะเอาให้ดูไหมเพราะว่ามันก็จะเป็นการแขวนเพื่อนนะครับทุเรียนมันจะเป็นทรงแบบ ออกแต่ด้านข้าง ยอดมันออกแต่ด้านข้างนะครับยอดออกแต่ด้านข้าง มันบ่งบอกถึงว่าระบบรากแก้วมันไม่ดีนะครับระบบรากมันก็บ่ดี มันบ่ดีมันอาจจะมีน้ำขังหรือว่ามีดินเหนียวมี รากไปจุ่มก้อนดินเหนียวหรืออะไรสักสิ่งสักอย่างนะครับ ปุ๋ยเป็นตัวสำคัญนะครับก่อนที่เขาจะติดเนี่ยมันเป็นเชื้อโรคมันเป็นภาระนะมัน ยังกินไม่ได้นะเอาแต่อาหารมาป้อนนะแล้วมันก็เน่าเสียแล้วมันก็ อยู่บริเวณนั้นนะไม่นานมันก็เป็นอาหารของเชื้อโรคแทนนะครับ ผมบอกให้ฟังนะว่าต้นนี้ติดช้ามากติดช้าจนคนหัวขวนนะครับ จนเขาเจ้าหัวขวนผม <laughs> เขาเจ้าหัวขวนว่าโอ้ปลูกทุเรียนแบบนี้ ก็มาบอกให้มูฟัง ก็ยังว่าไอ้ ไม่อยากให้ใครตามนะขอแบบว่าขออย่าให้ใครมาฟังผมอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเมื่อมันติดแล้วนะครับดูยอดที่พุ่งนะครับดูข้อที่เขาขึ้นนะครับ มันจะไปเข้าสูตรเดิมของทุเรียนสวนผมนะ ที่มันเป็นประจำแล้วทำให้ทุเรียนผมโตดีนะครับ คือยอดเดินต่อเนื่องยาวนาน ผมต้นหน่อยๆนี่สิผมต่อให้เลย2 เดือนถึง3 เดือนแห่งหน้าฝนเดินตลอดเลยหน้าฝน4 เดือนก็เป็นได้นะครับแล้วมาดูว่าจบฝนนี้นะครับ กับต้นนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย กับวิธีการรักษาที่ผมแนะนำคือช่วงที่ไม่เหมาะสม ก็รักษาสภาพต้นเขาไว้เนาะรักษาต้นสภาพไว้รักษาไว้ว่าบ่ให้เขาโทรมบ่ให้เขา หลากเขาเสียหายเนาะเมื่อมันพร้อมที่จะเจริญเติบโตมันก็โตไปเลยมันไม่ได้มาพักมาหยุดมานั่งมานอนมายืนก่อนมันจะยืดครับต้นทุเรียนต้นนี้ยืดแน่นอนเบิ่งแต่กิ่งข้างนี่คราวเดียวนะครับนี่ ขึ้นอีกเทื่อนี่เริ่มจะเป็นกิ่งเลยได้บัดนี้ เริ่มใบสินักเริ่มมันสิเป็นทรงแล้วนะ เรื่องแรกแล้วนะเรื่องปลูกนะครับเรื่องปลูกผมแนะนำแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงก็ไปดูในคลิปปลูกของผมนะตามนั้นเลยผมปลูกตามนั้นเลยครับ คราวนี้มาดูเรื่องที่สองนะครับเรื่องการเตรียมแปลง การเตรียมแปลง ที่บดีพ่อนะครับ มันก็จะมีผลระยะยาวแล้วก็ผลเสียที่แก้ไขไม่ได้เนื่องจากทุเรียนมันลงดินไปแล้วนะครับมันทำอะไรไม่ได้แล้วเราจะดินมาถมเงามันให้มันสูงขึ้นก็บ่ได้นะครับ ไม่ได้เอาดินใหม่มาขมไอ้ถมไอ้เงาทุเรียนหลายบ่ได้นะครับมันไม่มีรากอากาศ ไอ้ ผู้เฒ่าโบราณอัน กับชาวสวนแถวนี้เขาบอกเอิญรากอากาศรากอากาศผมกระบงเหมือนกันแต่ว่า ต้องบริเวณโคนต้นมันต้องให้มันหายใจได้นะครับต้องมีรากที่มันขึ้นมารับออกซิเจนจากข้างบนเนาะ ถ้าเกิดว่าถมรากบ่ได้เฮาก็ต้องเตรียมแปลงแต่ตอนหน่อยๆบางคนปลูกมานะครับปลูกมาก็มาจมผม ปลูกธรรมดาบ่ได้ยกโคกบ่ได้หยังมันก็งามแมนงามทั้งปีเลย อาจจะงามได้ทั้งปีงามต่อเนื่องไปเลยก็เป็นได้นะครับ แต่เมื่อเราทำเชิงอุตสาหกรรมนะครับ ทำเชิงอุตสาหกรรมเฮ็ดเป็นสวนใหญ่ขนาดนี้นะครับเราต้องตัด ช้อยเราต้องตัดความเสียหายทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นกับสวนเราได้นะครับ น้ำฝนตกแบบนี้นี่ยังว่าเข้าหน้าฝนดีเลยนะครับ สวนผมนี่ตกมาเกือบ2 เดือนแล้วครับตกทุกมื้อบ่ได้เปิดน้ำมา2 เดือนแล้ว ได้ผมขึ้นสนิมแล้วมั้งครับผมว่า ผมจะไปลองเปิดทิมๆอยู่จักมือผมยานมันขึ้นสนิมอันยานลูกปืนยางบูดยางมันขึ้นสนิมเบิดนะครับ2 เดือนล่ะบ่ได้เปิดน้ำเลยครับ คราวนี้มาว่ากันการเตรียมแปลงมันก็มีหลายแบบให้ท่าน กลับไปค้นหาในช่องผมการเตรียมแปลงผมอธิบายชัดเจนการเตรียมแปลงมี4แบบนะครับ4แบบมีตั้งแต่แบบอันเวียดนามแบบ โซนเวียดนามโซนมาเลมีแบบแถวบ้านผมมีแบบแถวจันทร์ผมอธิบายไว้ชัดเจนเบิดนะครับ คราวนี้ถ้าท่านไม่เตรียมแปลงให้ดีนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับทุเรียนเราหน้าฝน น้ำมันสิ ทอมไอ้ขังรากแก้วนะครับ ขังรากฝอยบ่ซ้ำใดนะครับแต่ขังรากแก้วนี่ตายนะครับ ก็คือน้ำมันจะไหลเข้ามาที่โคนต้นได้แล้วมันก็จะไหลลงไปที่ตามไอ้รากแก้วนะน้ำมันขังรากแก้วนะครับ น้ำขังรากแก้วมันสิตายยกให้มันสูงแบบนี้ผมบ่รู้ว่าเจ้าเห็นบ่แต่แบบนี้สูงนะ ผมเตรียมขนาดบ่ได้เอารถจกนะครับตัวนี้เอารถไถกบเข้ามาไถกบเข้ามาเขาเรียกว่ายกฟูนะครับ บ้านผมมาเฮ็ดแบบนี้นะครับมันสะดวก เฮ็ดเป็นจำนวนหลายๆก็บ่ได้ใส่ทุนหลายนะครับบ่ได้รถจกมาจก ยกฟูนะครับเรียกยกฟูยกเป็นร่องนะครับยกเป็นร่องเมื่อผมเอาต้นกล้วยเหล่านี้ออกแล้วนะครับ ก็สิยกอีกรอบนึงแล้วก็สิเป็นร่องเลยคราวนี้ก็คือทุเรียนมันจะอยู่สูงเลยนะครับแล้วก็มีร่องน้ำตรงกลางร่องน้ำนี่เอาไว้ให้น้ำไหลกับเอาไว้ให้รถวิ่งนะครับ ก็คือวางแผนมาแล้วเตรียมแผนมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ได้ยกโคกยกฟูหรือยกเต่าใดๆทั้งสิ้นนะครับถืกหน้าฝนทุเรียนสิบ่งามสังเกตได้เลย หน้าฝนแทนที่มันจะสวยแทนที่มันจะงามนะครับมันก็จะกลับเป็นทุเรียนมันจะนั่งเป็นนั่งในหน้าฝนจะไปงามยามใดครับยามฮ้อนบ่มันสิงามบ่ล่ะมันบ่งามเด้ นะเอาจบ2เรื่องนะครับเรื่องปลูกตอนแรกแล้วก็เรื่องยกฟูนะครับควรจะยกเตรียมแปลงให้ดีนะครับ เรื่องที่3ที่เห็นนี่แหละเห็นไอ้ตามภาพ background เลยนะครับแดดมันสำคัญแห้งครับ ผมได้เริ่ม เอาต้นกล้วยกับต้นบกฮุงบางส่วนออกนะครับบกฮุงใหญ่ๆเลยมาเด้อผู้ใดอยาก เอาบกฮุงไปตำมาเอาเด้ออยู่ส่วนนี้ผมลือทิมเบิดเลยเด้อครับ มันไม่โดนแดดนะครับ แดดมันสำคัญผมต้องเอาแดดเข้าต้นลำต้นแล้วก็โคนต้นให้ได้นะครับอย่างที่ ผมเคยบอกนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าแดดมันสำคัญนะครับ ผมเห็นว่าแต่ผมเฮ็ดแต่ทุเรียนเป็นโรคทายแต่ต้นขี้หายให้หมู่เบิ่งนะครับทุเรียนผมบ่ได้ขี้หายแต่ทุเรียนผมงามเด้ครับ อันนี้ก็ขนาดโซนกลางๆนะนี่โซนกลางๆโซนธรรมดาปลูกต้นเล็กนะครับนี่ ไปเบิ่งโซนปลูกต้นใหญ่นี่ก็คือไปไกลแล้วล่ะครับไปไกลแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างสวนของเพื่อนนะครับ FC ที่เหนียวแน่นมากช่องผมผมขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณอายเขามาก อายละวาน ก่อนนี่มันบ่เป็นทุเรียนมันเป็นทุเรียนนะครับ <laughs> ตอนนี้สวยครับทุเรียนสวยมากดู ถึงจะยกต่ำๆยกเป็นเต้าเล็กๆนะครับก็ยกก็ถือว่ายกอย่างน้อยๆเวลาน้ำท่วมบริเวณข้างๆรอบๆนี้นะถึงกับบ่ท่วมกับน้ำขังมันก็สิบ่ไหลมาหาแก้วมันก็สิบ่ท่วมรากแก้วโดยตรงนะครับรากหากินมัน ทนน้ำได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ FC จาก นครพนมนะครับผมขอขอบคุณพี่มากที่ติดตามผมประจำ <laughs> แต่ต้นกล้วยนี่ขี้กันอยู่เลยเนาะระวังทุเรียน ระวังทุเรียนมันสลัดกิ่งนะครับกิ่งไหนไม่โดนแดดเขาสลัดทิ้งนะครับมันจะเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งเริ่มใบหล่นลงมาเองเลยครับมันสลัดทิ้งนะครับมันสลัดทิ้งกิ่งล่างๆนี่แหละครับแล้วกิ่งมันก็ไม่กลางกิ่งมันเล็กด้วย พี่สังเกตเบื้องนะครับว่า ถ้ากิ่งไหนไม่โดนแดดนะครับโดยเฉพาะกิ่งล่างๆนะครับกิ่งล่างๆถือใบข้างเทิงมันมาคุ้มนะครับ กิ่งข้างบนมันจะโตกว่ากิ่งข้างล่างที่ไม่โดนแดดมันจะเริ่มเล็กลงนะครับมันจะเริ่มน้อยลงมันจะเริ่มใหญ่บ่ทันกิ่งข้างเทิงนะครับ วิธี หาทางออกของต้นทุเรียนนะครับอันนี้ก็คือระบบที่เขาใส่ ต้นทุเรียนเขาเฮ็ดเป็นประจำที่ผมสังเกตเห็นนะ เขาก็จะชี้กิ่งขึ้นนะครับมันก็จะเป็นการเป็นกิ่งแซงยอดกิ่งอะไรประมาณนั้นนะครับกิ่งล่างๆมันก็จะเริ่มแต่นี้สวยมากส่วนทุเรียนนี้บริหารจัดการได้ดีนะครับ จัดการได้ดีเลยแล้วอุ้ยหลากผมว่า เงาแบบใหญ่ครับแล้วก็มีเต้านะครับมีเต้าเบื้องจากข้างๆนี่ก็มีความชื้นอยู่มั้งครับ มีความชื้นอยู่บริหารได้ดีครับทำได้ดีมาก ไอเราอยากเข้ากลุ่มแห้ง <laughs> เฮ็ดโทรศัพท์บ่เป็นว่าจะให้ร้านเฮ็ดให้อ้าวจบเรื่องแสงใช่ไหมครับจบเรื่องแสงคราวนี้มาพูดกันเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งที่ โดนตำหนิจากข้างนอกเป็นประจำนะครับแต่ว่าผมยึดถือหลักการนี้ของผมเป็นประจำนะครับ คือผมสิบ่เอาหยังไปใส่ ใต้โคนทุเรียนนะครับ มีคนเอาไปล้อว่า เป็นหยังใส่ปุ๋ยถือเงาทุเรียนแล้วมันสิละลายเหรอมันสิกัดต้นทุเรียนแล้วผมบ่ได้เคยว่ามันกัดนะครับแล้วก็ผมก็บ่เคยว่ามันตายนะครับ ผมก็บอกแต่ว่าผมทำแบบนี้แล้วก็ผมก็แนะนำ มันได้ผลดีเพราะว่านะครับรากหากินมันออกไปไกลเลยนะครับ รากหากินทุเรียนมันเริ่มออกไปไกลนะครับออกไปไกล ออกไปตามทรงผมมันนั่นแหละ อาหารที่เอาไปยัดใส่โคนเขาน่ะ มันจะหมักหมมนะครับมันกินบ่ได้นะครับรากมันเริ่มออกไปไกลแล้วครับ มันกินบ่ได้มันก็หมักหมมอยู่นั่นแหละบ่ว่าจะเป็นยาหรือเป็นหยังนะครับ ทุเรียนนี่มันมักเน่าข้อดินนะผมก็เลยบ่อยาก เอาหยังไปหมักหมมมันแม้แต่อินทรีย์วัตถุใบทองหลางใบหยังก็ตามแม้แต่ฟางผมก็บ่คุมโคนแนะนำ ให้คุม สำหรับคนที่ชอบคุมโคนแล้วก็ ยึดถือแนวทางนี้ผมก็บอกว่าอย่างต่ำๆกับขวดออกแน่จากต้นจากเงามันนะครับจากประมาณจากฟุตหนึ่ง ให้เขาถือแดดแน่ครับให้เขาถือแดดแน่ เอาเป็นว่าแนวทางของผมนี่สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพยายามบอกนี่อาจจะมีประโยชน์หรือบ่มีประโยชน์ก็แล้วแต่สำหรับเจ้านะครับแต่ว่ามันทำให้ระบบสวนมันเป็นระบบ มันสมบูรณ์นะครับบ่แม่นว่าปลูกเบิดสวน10กว่าไร่นะครับ ก็งามอยู่5ไร่ งามอยู่เครื่องนึงงามอยู่บ่ถึงเครื่องที่เหลือเฮาสิเฮ็ดจังไดครับปลูกซ่อมมันก็บ่ทัน มันบ่ทันแล้วก็มันก็ คือเราตัวเราเนี่ยต้องตัด ปัจจัยที่จะทำให้มันเป็นปัจจัยลบออกทั้งหมดเลยนะครับ อะไรที่มีความเสี่ยงผมก็บ่เฮ็ดผมก็บ่ได้ว่ามันดีหรือว่าบ่ได้ว่ามันอันตรายถึงกับใส่ไปแล้วมันสิตายทันทีนะครับ หมายถึงว่ามันมีโอกาสนะครับ เอาว่าผมปลูกมานี่15ไร่เอาซ่อมบ่เกิน6ต้นนะเอา อีหลีนี่เป็น1ใน6ต้นนะครับ แล้วเหตุผลที่มันเป็น1ใน6นี่ก็ง่ายแห้งนะครับก็เหมือนรูปที่ผมถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะครับมันเป็นต้นปลายทางนะครับน้ำมันขังรากอันนี้ผมก็มาคูนขึ้นอีกเด้สังเกตถ้าเพื่อนสังเกตนะครับไอ้เนี่ยเงาทุเรียนมันสิอยู่นี่เลยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอ้รูปนี้แห้งบ่ชัด เงาทุเรียนมันสิอยู่ประมาณตรงนี้เลยครับ เอาบักจกคูนขึ้นมาอีกครับจากหมู่มันเห็นบ่ระดับหมู่มันอยู่ข้างล่างนี่เนาะครับอันนี้คูนขึ้นมาอีก สูงกว่าหมู่มันอีก ตอนอย่างน้อยๆมันก็ช่วยให้รอดตอนเล็กนะครับ พอโตขึ้นเนี่ยเขาแข็งแรงขึ้นโอกาสที่เขาจะ ช่วยเหลือตัวเองหรือว่า โอกาสที่เขาแข็งแรงขึ้นเขาจะ ต้านน้ำต้านอะไรได้เยอะขึ้นต้านโรคต้านหยังได้หลายขึ้นเขาก็สิรอดหลายขึ้นนะครับเอาแต่ตอนหน่อยๆให้มันรอดเนาะ อย่างที่ผมว่ากัน แหลกปลูกถึง1 ปีแล้วไปเอิ่นว่าระยะวิกฤตนะครับเอามันวิตตรงนี้ไปนะครับเอาเรื่องปลูกนะครับขั้นเพื่อนยัง ยังลังเลนะครับหรือยัง ลังเลหรือยังบ่เชื่อแนวทางนี่ก็ลองเบิ่งจักต้นหนึ่ง จ่อมาสอมไม้10ต้นก็ลองคือเขาผมว่าเบิ่งจักต้นหนึ่งนะครับ ถ้ามันบ่ติด 3-4 เดือนก็บ่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้าเขายังสภาพทรงเขายังดีอยู่นะครับใบเขียวก็ยังอยู่นะครับบ่เป็นหยังติดยามใดเดินยามนั้นครับแบบนี้เลย เจ้าจำได้บ่ตอน ต้นทุเรียนที่เจ้าเอามาปลูก ตอนที่มันติดใหม่ๆนะครับ กับยอดที่ขึ้นหลายๆ มันอยู่บ่ หรือมันเป็นทรงแบบนี้บ่มันทรงคือสิใหญ่บ่ มันสิเป็นทรงแต่แมะแต่แมะอยู่นะผมว่า อีหลี ให้ลองเบิ่งลองนี่เบิ่งนะลองเรื่องนี้เบิ่ง เรื่องแสงไปแล้วเนาะครับ อันกบคุงเอาออกเบิดเด้อครับผู้ใดอยากเอามาตำก็ มาเอาครับ ซ้ำผมยังเหลือบ่เบิดนะครับยังเหลือบ่ทันเบิดยังเหลือหลายเติบอยู่ครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆอะครับ อันยาวกว่าศอกอะประมาณ เครื่องโตนะ <laughs> ประมาณครึ่งตัวใหญ่มากอ้าวตามนี้เนาะครับหน้าฝนเป็นช่วงที่ อันสิบอกคำเก่าผมเขาก็สิไปลอยล้อก็สร้างมันเอาผมสิบอกให้ฟัง หน้าฝนนี่มันเป็นโบนัส มันเป็นโบนัสคูณ2คูณ3นะครับ ผู้ใดสิหัวขวนก็สร้างผมสิบอกให้ฟังจะฟังแบบนี้ล่ะมันจะเป็นโบนัสเป็นช่วงโบนัสนะครับ เป็นช่วงโบนัสคูณ2คูณ3มันใหญ่ได้เร็วอีหลีครับ อย่างทุเรียนผมนี่ยอดมันเดินต่อเนื่องเลยตลอดหน้าฝนเลยนะครับ อีหลีเดินบ่หยุดเลยมันใหญ่ได้อีหลีมันใหญ่ได้โตได้อีหลีบ้านนี้ก็มาว่ากันว่า เรื่องบางเรื่องที่ผมบอกมันกับฝืนกับตำรา ฝืนกับคำผู้เฒ่าฝืนกับครูบาอาจารย์หลายๆคนสอนนะครับ เอาผมสิบอกให้เจ้าฟังว่าเหตุผลมันเป็นจังไดแล้วเจ้าลองพิจารณาเบิ่ง เขาบอกว่าอย่าใส่ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ตอนหน้าฝนนะครับ มันสิเป็นเชื้อรานะครับ มันสิเป็นเชื้อราแต่ผมบอกว่าใส่หน้าฝนนี่ละใส่ต้นฝนนี่ละให้มันเข้าฝนนี่ละมันจึงจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับมันบ่เปลืองปุ๋ย มันบ่เปลือง ก็คือเอามันเอาไปกินได้เต็มที่นะบ่แม่นเอาไปกระถือแดดแข็งๆอยู่หน้าแล้ง บ้านนี้ผมบอกให้ฟังว่าคันเจ้าว่า หน้าฝนมันเชื้อโรคหลายเชื้อราหลาย เป็นหยังทุเรียนมันคือโตดีหน้าฝน มันคือบ่ไปใหญ่เดือนหาพุ่นหน้าร้อนพุ่นมองมันบ่มีเชื้อรา มันแม่นบ่ล่ะมันก็เป็นสภาพแวดล้อมที่มันเหมาะสมที่กับการเจริญเติบโต หน้าแล้งผมบอกประจำไว้คงสภาพสิเอาปุ๋ยไปใช้หยังหน้าแล้งดินแห้งกิน แดดก็แห้ง แป๊บเดียวมันก็นอน ทุเรียนตื่นไม่ถึง ผมว่าบ่นับ ประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆเอง 2-3 ชั่วโมงเองถือแดดมันก็นอนล่ะครับตื่นแป๊บเดียวแต่แดดยามเช้าแค่นั้นเองหน้าร้อนนะ มันสิเอายามใดไปใหญ่ครับ เบิ่งหน้าฝนนี่อากาศเหมาะสม ฝนตกเบิดมื้อฝนมันยุ่มดินมันค้างหลากมันก็นอนแดดเอานิดเดียวมันก็ตื่น นอนนอนตื่นตื่นเบิดมื้อครับว่าจะมีโอกาสตื่นเขาตื่นมาปรุงอาหารเจริญเติบโต ผมบอกให้ฟังซ้ำนี่ครับเอาเป็นเรื่องของหน้าฝนเป็นเรื่องรวมๆของหน้าฝนนะครับ เป็นเรื่องของรวมๆของหน้าฝนแต่ว่าสำคัญแห่ง ที่ผมอยากสื่อให้เห็นในคลิปนี้ก็คือเรื่องของการ ยกโคกนะครับยกโคกยกฟู่หรือการเตรียมแปลงนะครับมันสำคัญนะครับน้ำขังได้ในน้ำตรงนี้ครับตรงศอกนี่น้ำขังนะครับ น้ำขังตอนนี้ยังไปย่างกันยังแจ๊ๆอยู่เลยครับ ขั้นเจ้าโบยกนะครับก็ได้ เจ้าก็ตำนี้ผมได้ว่าโบยกมันก็งามโบยกมันก็ปลูกหลอดโบยกมันก็ปลูกติดบ่ได้ว่าครับ แต่ยกโคกนี่ เวลาการใช้มันอาจจะมีแค่ช่วง3วันใน1ปีก็ได้ ช่วงได้ละ3วัน ช่วงฝนตกบดมือบดคืนไง3มื้อ3มื้อแล้วเรารอดอ้าว กับ3มื้อแล้วเขาบ่รอด เจ้าจะเฮ็ดจังได๋ต้องมาปลูกใหม่เหรอ คิดเบิ่งดีๆนะครับคิดเบิ่งดีๆเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ ปิด ความน่าจะเป็นนะครับปิดโอกาสที่ทุเรียนเฮาสิบ่งามปิด ช่องต่างๆนะครับแม้เวลาเพียงน้อยนิด เอาง่ายๆว่าสวนทุเรียนแถวบ้านผมนี่ ลมมาแค่5 นาทีนะครับ โลนเป็น10 ตัน ผมสละแนวรั้วผมจะไปถ่ายเบิ่งแนวรั้วผมแนวกันลม ผมมีหอดข้องกันน้ำมีหอดแนวกันลมตลอด ให้ผมเลยละ15 ไร่ขุดลงทุนขุดเลย ขุดข้องบักใหญ่ อ้อมให้เลยเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ มีแนวกันลมอีก มีข้องกันน้ำอีก การบริหารจัดการการเตรียมแปลงที่ดีนะครับมันจะลดโอกาส ถามว่าคนที่เขาบ่เห็นมันหลอดมันก็หลอดคือกันครับ หลอดคือกัน แต่ถามว่าคันฝนตก4 เดือนต่อเนื่องอย่างที่ผมเคยเจอมาตอนที่ผมเฮ็ดไร่ยางนะครับ น้ำมันก็ไหลมาจากสวนข้างๆนี่ล่ะมันก็สิมาเข้าสวนเฮานำติจักเชื้อโรคจักน้ำมาท่วมขัง มันก็สิเน่า ตัดโอกาสอันน้อยนิดนะครับที่มันจะเกิดนะครับ ยกคู่เบิดเงินหลายบาทใส่แค่3 มื้อก็คุ้มครับ แนวกันลมเสียพื้นที่ตามแนวแดนไป เสียจำนวนต้นทุเรียนที่ควรจะได้ไป มันก็คุ้ม กันลมก็แค่5 นาที ที่ลมมันมาแห้งตอนที่มันแขวนลูกอยู่บ่ได้เอาไปกันทั้งปีหรอกครับ5 นาทีซื้อเวลาได้5 นาทีนั่นก็เพียงพอแล้วครับเอาเว้ากันตรงๆบอกกันแบบนี้เนาะครับ ช่วงนี้ก็สิเจอกันหน่อยแน่เพราะว่างานผมหลายแห่งเนาะครับก็สิ ลอยๆมายามผมเมื่อยผมก็สิลอยๆมานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนนะครับ แดดสำคัญนะครับแดดสำคัญผมลือแล้วครับ บกฮุงก็เอาถิ่มเบิร์ละกล้วยก็เอาออกนะครับกล้วยที่มันหันเข้ามาหาต้นผมเอาออกนะครับเพราะว่าผมโดนกงต้นบกฮุงหล่มทับกกทุเรียนไปหลายต้นกกกล้วยก็หล่มทับกกทุเรียนผมไปหลายต้นคือกันนะครับผมเสียดายผมชิดต้นเขานำครับผมอยู่มานำกันเลี้ยงมาแล้ว ก็อยากให้ใหญ่ไปนำกันทุกต้นนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ